นี่ครับมาหอดเถียงหน้าแล้ว โดดเดียวเดียวได้คือเก่าครับเถียงหน้า เปลี่ยนเรือเตือนเลยครับ <laughs> มีตะลักด่างเพื่อนครับ แต่บ่ขึ้นถึงพื้นคือเถียววังหันหรอกบ่แห้งคือเถียววังหันครับ สะดุ้งสามติดกระท่วม ปูเตื้อมกันไปดองครับไปดองไว้ ปันพี่ปันน้องเขา ไว้ใส่ตำหุ้งครับ นี่ครับ ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ลุงป้าอาเป็นไงแฟนคลับ FC และผู้รับชมทั่วโลกครับ ครับกลับมาผมมาพอกับสามทิดชาแนลเถ่าแต่แขวแต่แอวยังหนุ่มคือเก่าครับครับคือเก่าละพี่น้องออกมาให้มาหน้าครับพาพี่น้องออกมาให้มาหน้าครับมาเบิ้งให้เบิ้งหน้าเบิ้งหน้าเบิ้งในครับ ครับกะ มาเบิ้งอัปเดตสถานการณ์น้ำนั้นมาครับตอนนี้น้ำก็ลดลงแล้วครับ บ่ท่วมสะพานแล้วครับน้ำบ่ท่วมสะพานใหม่แล้ว แต่น้ำก็ยังไหลอยู่ครับยังท่วมหน้าอยู่คือเก่าละ นี่ครับระดับน้ำครับล่าสุด มื้อนี้เป็นวันที่11นะครับ11 ตุลาคม พ.ศ. 66ครับ สามทิศก็ออกเวียนมาแล้วครับเพิ่งออกเวียนมากอะมื้อนี้ขออนุญาตเพิ่นออกมาแต่เช้าแน่พี่น้องพอดีมีธุระสีเขาในเมืองครับ นี่ครับ เดี๋ยวจังน้อยน้ำลดลงจังน้อยจังสี มาเอาไม้เอาอะไรขึ้นเนาะครับมันขวางทางน้ำ เนี่ยครับสถานการณ์น้ำล่าสุดอยู่บ้านสามทิศหน้าสามทิศเนาะครับ ตรงกะคือสีน้ำท่วมอยู่ดอกแต่ว่าสีภาพพี่น้องไปเบิ่งอยู่ครับ เนี่ยหนทางก็ลดลงแล้วครับ พ่อไปรถเที่ยวได้อยู่ พยายามไปยามเช้า พี่เราพยายามเบ็ด ไปใส่มองใด เพิ่นมาใส่เบ็ดครับมันพยายามเบ็ด ไปเบิ่งเถียงหน้ามันเป็นยังไงบ่ได้ไปหลายมือแล้วครับแต่น้ำท่วมบ่ทันได้ไปอยู่พี่น้อง กับบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง แต่อย่าฝ่าเปิดฝ่าเบื่อเลยครับเดี๋ยวสิว่าโอ้ยไปใส่มาใส่กับไทยแต่อยู่หม่องเก่า กดสาเบิ่งเอาก้อนพี่น้อง มันอยู่ให้อยู่หน้าเนาะครับหน้ากับอยู่นี่สิให้ไปท้ายใส่มันก็ ไปท้ายหน้าผู้อื่นมันก็บ่แม่นล่ะครับเฮาก็ต้องมาให้มาหน้าเนาะครับกิจวัตรประจำวันแต่ละมื้อ วิถีชีวิต ของชาวไร่ชาวนาเฮาครับ อดสาเบิ่งอดสาเป็นกำลังใจให้กันพี่น้องต้องน้อยๆครับ อันนี้ต้นทอดต้นลามเนาะครับตั้งแต่มันน้อยๆอยู่นั่นแมงข้ามหลายๆเลยพี่น้อง เด็กน้อยมาเอาไปเล่นส้นกันครับนี่ แมงข้ามหลายตัวนี้ตอนนี้มันใหญ่แล้วครับ อย่างมันก็บ่ค่อยมีมันต้องมีอย่างกกทอนกกลามมันยังมีแมงข้ามครับ สะดุ้งพี่สาวกับน้ำท่วม มันยกบ่ได้หรอกครับ น้ำมันไหล แต่ให้แท่หน้ามันก็กำลังลงไปเบื้องไทยเบื้องหน้าครับ มันก็สัญจรได้เนาะครับ ผู้เพิ่นไปเพิ่นก็ไปอยู่ดอก นาที่ท่วมเป็นเที่ยวทุกท้ายแล้วล่ะสามทิศว่าเที่ยวนี้ครับ นี่ครับยังท่วมอยู่ครับหน้าสามทิศยังขึ้นมาคู่ห่วยอยู่ คือว่ายังน้ำยังหลายอยู่ มื้อนี้นาที่ลดลงอยู่ดอกครับเพราะว่าเมื่อคืนละฝนไม่ได้ตกเนาะครับมันสีแดดอยู่ดอกมื้อนี้แต่ว่าขี้ฟ้าก็มีอยู่ครับ นี่ครับ ตรงกับยามไม่ได้ดอกคิดว่าแต่สิมาเบิ่งก่อน บ่ได้เข้ามา 2-3 มื้อแล้วครับ นี่ครับมาหอดเทียงหน้าแล้ว โดดเดียวเดียวได้คือเก่าครับเทียงหน้า เปลี่ยนเรือเตือนเลยครับ <laughs> มีตะลักด่างเพื่อนครับ แต่บ่ขึ้นถึงพื้นคือเถียววังหันหรอกบ่แห้งคือเถียววังหันครับ สะดุ้งสามติดกระท่วม กี่เข็มแม่งอดหลายเลยครับนี่อยู่เทิงเทียงนี่คิดว่า ถ้าน้ำท่วมเนี่ยมันมีน้ำเนาะครับ พี่น้องลองดูสะดุ้งก็ได้ นี่นะครับ คู่หวยฟังหวยมันตื่นมันเขินมันซ้ำกันหมดครับ น้ำก็ท่วมไปหมดเลย ภัยธรรมชาติก็เกิดจากน้ำมือมนุษย์นี่แหละครับเฮา มาซอยกันรักษา มีแต่ทำลายเนาะครับ ก็บ่ได้ว่ากันนะครับมัน ตามยุคตามสมัยมันเนาะนี่ครับ ห้อยพี่สาวมายกสะดุ้งเลยบัว โอ้ป่าบ่อนตรงไงพี่เนาะจังซี่แหละครับพูดอ่ะ มันสิลงไปเบื้องใดตี บ่ไปเบื้องแล้วครับเดี๋ยวตามที่กรรมมาจาก ไปธุระก่อนครับจังสิมาเฮ็ดจังสิมาเบื้องดอกน้ำก็คือสิลดลงเร็วอยู่ดอกครับ เพราะว่าปริมาณน้ำมันบ่ได้เพิ่มขึ้นเนาะ มันสิมีปลาให้ลงตวงบ่บูพี่น้องปีนี้เพราะว่าน้ำมันมาท่วมมาหลาก หลาเนาะครับท่วม ช่วง ปลาสิลงพอดีนะครับแต่มันก็บ่แม่นท่านยามมันลงคักดอก มันก็สิไปน้ำน้ำเหมือนตัวครับ ไป มาเบิ่ง เถียงหน้าเราละบ่ได้เข้ามา 2-3 มื้อครับ ยานมันล่มสนอก มันแหงเซ่ๆอยู่ <laughs> น้ำมันท่วมสองเทือยานมันล่มสนอกครับ มันบ่ล่มหรอกครับเถียงหน้ามันตั้งแต่พอแต่แม่เนาะครับเพิ่นฝังหลักไว้ลึกฝังลึกครับเสาเถียงหน้ามันลึก ไม่ แต่สมัยพอสมัยแม่มันทนอยู่หรอกครับ ไม่แต่สมัยตะกี้ พวกอิหยังกับบ่กินบ่เจาะ เดี๋ยวสิส่วนทิศลาทิศก็มาเฮ็ดซอยอยู่ครับแรงนี่ ที่ ดันมันขึ้นมาให้มันตรงๆครับมันเซ่แห้ง ไปขึ้นไปเบื้องไส้พี่น้องไส้ไปสองหลังหลังหนึ่งสองหลังสองหลังเนาะ วันนี้มันแรงสามทิศออกมาใส่ครับแต่น้ำมันถ่วมอยู่มันสิมีตัวมี ปลามีกุ้งมีซิวมี ปูพ่อให้แจ้นางเราบ่ ไปจังไปพ่อกันอยู่ไส้ครับมันค่อนข้างสิยางๆเนาะน้ำมันถ่วมครับ น้ำคันหน้า นี่ครับให้น้องให้รูปก็ได้ สามทิศเอารอบไว้นี่ละ ที่พาพี่น้องเข้ามายามดู จังว่าไปไสเดี๋ยวน้ำลดน้ำ ลงจังน้ำหากันครับมันน้ำหลายอยู่ คันแท่หน้าก็ยังถ่วมอยู่ครับ ใครอยู่ดอกมันบ่มิดมันบ่อัน ถ่วม เขาถ่วมหยังเขาคักก็นี่เนาะครับว่าเขามันกำลังม่านกำลังต่างทองพี่น้อง ออกพรรษานี่เขาก็ซัดแล้วครับ ออกพรรษาเขานี่ก็ซัดขึ้นแล้ว อันนี้กำลังม่านกำลังต่างทองอยู่ครับ นะมาหอดใส่อันนี้แหละครับสามทิศเอาขึ้นมาใส่ไว้มองมันสูงๆพี่น้องครับมองมันเขื่อนๆแต่ว่าน้ำก็ท่วมอยู่เมื่อวาน มันนี่ลดลงแล้วครับ ว่านน้ำมันลวดคันแทบหมดนี่มองนี่ เอาไปลุ้นกันครับ บ่เคยเอามาใส่เทียดอกครับมองนี่ มันสิมีปลามีปูให้ ได้ลุ้นกันบ่ ไปลงไปเบื้องน้ำกันดูพี่น้อง นี่อย่างวะ นี่น้ำมันแห้งปลามันก็ตายครับน้ำมันแห้งๆสิ มันบ่แม่นทางป่าเที่ยวครับมองนี่ ตามคิดว่ามันสูงก็เลยมาใส่ซื่อๆ มีปลา เทียมปลากระย่างครับ โอ้ไปย่านางเราเรียกมก นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ไปครับบ่ใส่ดอกว่าสิใส่ทางนี่เดี๋ยวที่เอาไปใส่ทางเทิงหมดครับ ไปเบิ่งก่อนนะมันบกบ่ครับขันบ่บกก็จังมาใส่ทางนี้เนาะครับ ไปใส่หมอง ทางน้ำของเทิงหมดครับ ไปครับบัดนี้ เตรียมสถานที่แล้ว ใส่กันเลย หมองนี้ปูมันเที่ยวแน่ครับ เปลี่ยนทางป่าแน่นะบ่คือหมองหันครับ ได้กินมาก่อน เตรียมมีปูมีปลาหน่อยมัน เขามาติดครับ เอา เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับ ตัวมันติดมันค่าจังเอา น้ำมันไหลครับ ไป เบื้องหลังคุณครับ อีกหลังหนึ่งพยายามใส่อีกหลังหนึ่ง นี่เขาอีกเจ้าหนึ่งครับของเพิ่นงามเพราะว่าเพิ่นอยู่โน่นก็มันเลยเบื้องสูงครับตึงเพิ่นวานก่อนเนาะเพิ่นวานตั้งหัวปีครับ เอานี่มาหอดแล้วครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งอีก ล้างดูมันสิมีตื้มกันบ่นี่แหละครับ หลังแรก พอได้มกได้ยัง ไปลงไปเบิ้งพี่น้อง กะสีย้อนแสงในจังน้อยเด้อ เบิ้งบรรยากาศ ตะเวียนคุณครับ กำลัง ขึ้น เอ้ย ผู้เพิ่นมีตรงมีลีไงได้เปรียบครับ น้ำท่วมท่วมมั้งสิ น้ำท่วมน้ำหลากขึ้นสิครับ เพิ่นมีตรงมีลีไงสิได้เปรียบเนาะครับเนาะ โอ้คือเดี๋ยวเห็นนี่ปูลายใช่พี่น้อง มีทั้งปู เห็นบ่ครับ ปลาดุกน้อย เอาเท่เท่เท่เบิ้งจังเบิ้งทำกัน ปูเตื้อมกันไปดองครับไปดองไว้ ปันพี่ปันน้องเขา ไว้ใส่ตำหุ้งครับ นี่ครับ เดี๋ยวใส่ไปอีกก่อนพี่น้อง เอามาใส่ไปอีกก่อน ใส่ทิ้งไว้ครับ ไปมานี่ เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับแนวใดเข้าก็ได้ เอายี่ปูไปให้ย่านางดองครับปลากายไว้เล่าเลือกมกเลือกหยังเนาะครับ ยี่ปูกัดหางขาดก็มี ได้มกหนึ่งอยู่ครับ เดี๋ยวไปตื้มกันครับ ตรงพี่สาวอยู่เทิงหน้าเทิงผมเนาะครับเขาก็ยามมากขึ้นกันครับ ไปเขาบ้านมันนี่พี่น้องสวยแล้ว จะไป ตุละตุลังต่ออยู่ครับ นี่แหละพาพี่พาน้องเข้ามา เบื้องทงเบื้องทาเบื้องไห้เบื้องหน้าคือเก่าเหรอครับ ชีวิตเท่าไหร่เท่าหน้าเนาะพี่น้องก็ต้องอยู่น้ำไห้น้ำหน้านี่แหละครับ ก็จะฝ่าเปิดฝ่าเบื่อกันเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณเด้อครับขอบคุณพี่น้องเฮาที่คอยเติมกำลังใจให้กัน ด้วยดีเสมอมาครับ เพราะว่าผู้ เก่าหรือว่าผู้มาใหม่เนาะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่เขามาเติมกำลังใจให้ช่องสามทิศช่องน้อยๆนี่ครับ เอาเสียวบรรยากาศ ฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แหละครับบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าเขาเขียวๆนะครับ เขากำลังสีม่านกำลังสี ตั้งทองครับ ระดับน้ำมองโค้ง หน้าแย่ท้องก็ยัง ขังอยู่ครับเพราะว่าหมองนี้มันต่ำเนาะครับ มันน้ำมมาแห้งมันก็ขังอยู่บ่เศร้าหรอกครับ เอาสิล่าพี่ล่าน้องไปกับบรรยากาศนี่แหละครับ ตะเวนกำลังขึ้นกำลังแดดกำลังออกเนาะครับ กับบรรยากาศน้ำท่วม ลดลงแน่แล้วล่ะพี่น้อง แค่แน่แล้วล่ะครับ คาดว่ามื้อนี้กันฝนหมดเทลงมาอีกอะคือสิลดระดับเข้าสู่ภาวะปกติอยู่ดอกครับ ไปครับเข้าบ้านมานี่ก็สิล่าพี่ล่าน้องอยู่หมู่นี้แล้วครับนี่ละแนวใดเฮาก็ได้ คือให้เบื้องไปเนาะครับพี่น้องเอาไปตื้มกันกับพ้องพี่สาวครับ ครับท้ายนี้ก็ขอบบุญขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่กูสู่คนแล้วครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปหน้าสามทิศที่พาพี่น้องไปยังกระจังข้อชมข้อติดตามครับ ภาพเสียงเนื้อหากิริยาท่าทางอะไรบ่มบ่ควรสามทิศก็ขอโทษขออภัยครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ ครับกำลังสีเข้าบ้านมาพอแต่ซักเราพอดีเบิ่งดูเบิ่งป่าเล่าครับ
จะปลารถ
ป่ารถ
นี่สูแนวหั่นล่ะ
โอ้มีซูแนวมีซูแนวป่าครับ โอ้จนว่าเตรียมถุง
ท่านถือว่าท่านถือจังน้อยสิถือครับ
โอ้มันครับ อู้นเพิ่นอยู่เทิงผมครับเพิ่นอยู่รอหน้าพี่สาวพุ่นละ
ว่านได้ ว่านทงปุ๋ยหนึ่งคนเนาะ
ว่าในถุงปุ๋ยหนึ่งปาดตัวเจ้าหน้าที่คั่วไว้เฮ็ดปลาแดก
ปลาแดกของถังสี
ไปครับเข้าบ้านมานี่ เพิ่นจูงไปซื้อเลยครับจักรยานมันเมื่อกี้เด้เพิ่นจูงอัน พยุงเจ้าของไปไหมครับเพราะว่ากันย่างซื้อน้ำสิพัด ไปเข้าบ้านครับสวยแล้ว